นะ
ที่หนึ่งไม่คงอยู่ตลอดไป มันไม่ตลอดกาล
เยี่ยม
เยี่ยมไงลูกเยี่ยมไง
นิ้วเหมือนเขานี่หว่านิ้วงอนี่หว่าลูกอะ
อืม
ใช่ป่าวะ
นิ้วชี้งงอ
นิ้วงอไหม นิ้วคด นิ้วไม่งอ อร่อยไม่สดอ่ะกินได้หวานดำ
อืมไม่ชอบ
กินหวานหวานหน่อยๆ
ปู่ชอบเหรอ
เห็นเขาบอกคนท้องกินดีแต่หนูไม่ชอบกิน
ก็กินเอง
เฮ้ยคนกำลังกินก็กวนอยู่ด้วย
กรอบไหมเนี่ย
มันก็กรอบ
เหมือนเขาให้กินช่วงเฟสสามเจ็ดแปดเดือน
ไปฝาดเปล่า
อ้าวเหรอ
เอานี่ใส่ช้อนนี่ลูกช้อนช้อน
น้ำนมมั้งคะ
มะพร้าวเนี่ยจบไม่ต้องกินอะไรอื่น
น้ำ
ไม่อันนี้มันช่วยเรื่องน้ำนม
อืมน้ำนม
เออเขาหยิบกินเอง
แต่ดีจะมาหาราเมงเธอกินผสมมันน่ะ
แต่ไม่อร่อยอ่ะ
ไอ้ที่ไอ้ที่
กินหลังท้องนะ
ไอ้ที่แห้งมันเชื่อมน้ำเชื่อมมันใส่
เอาเอาอะโวคาโดเลย
แห้ง
มันใส่น้ำตาล
อะโวคาโดนี่กินดีไหม
ปู่ไม่ได้ชอบแบบอบแห้งนะ
อย่างนี้มันหวานธรรมชาติไง ไอ้ที่อบ
ตรงไร่เราก็มี
ไอ้ที่อบไอ้ที่ที่มันที่นั้นน่ะมัน
ตรงไร่ตู่ก็มีอะมีได้
หืม
ไร่ตู่ก็มี
หมี
ของคุณก็ทำมาเหรอ เขาทิ้งแล้วเนาะ
ยังทำอยู่
ยัง
ออกแล้วมั้ง
กินไม่เป็นอ่ะกวน
สุกมั้งสุกแล้ว
มัมมัม มัมมัม
สุกมาแล้วมันเน่านี่
เอ้ยมาตบมือให้หน่อยดิ มาตบมือให้หน่อยดิปั๊บ มัมมัม
เย้ อร่อยเก่งมาก
เยี่ยม
เอาใส่เอาซ่อมดิลูกซ่อม ซ่อม
หอมก่อนหอมแก้มก่อน
โอ้ทวดให้หลานกินก่อนเถอะ
เอาเหี้ยเอาเหี้ย
หอมแก้มก่อนหอมแก้มก่อน
ทวดจะหอมอย่างเดียวเลย
เอาเหี้ย
หอมแก้มเนาะ
อ้า ว
หอมแก้มก่อนเนาะ หอมแก้มไหม
หลานกินให้อิ่มพอดี
เอาน้ำน้ำ
โทษเปิดให้โทษเปิดให้โทษเปิดให้
เดี๋ยวให้
ไอ้แก้ดูดเวลาไหมวะ ใช้อยู่แก้ดูด
อยากกินมะม่วง
อืมเก่งเยี่ยม
เยี่ยม เยี่ยมไงดูนิ้ว
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
ให้ไปกินน้ำคืน
จากของฉันฉันไม่ได้สั่ง
ราดหน้าผัดไทยก็มี
โอ้โห เก่งจังว่ะ
ราดหน้าเหรอ
เออตบมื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 อเก่ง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 
สากินไปให้มันเอ้ย
งำเลย
ใช่ไหม
อะไรอ่ะ
น้ำจิ้มเลย
งำเลย
ต้องต้องทางนี้อ่ะ
อร่อยอร่อยมาก
น้ำมี่ไม่ชอบเลยนะน้ำมี่ชอบเค็ม
มันหวานแบบ
มันเค็มอ่ะมันแบบหวาน
อะไรหวาน
ตัวประเสริฐอ่ะ
เฮ้ยโอ้ประเสริฐหวานมีร้านหวานกันนะ ตลาดนะ
พอแล้วลูกพอแล้วมันแฉะ
ตลาด
อ๋อ
หวานเจี๊ยบ โอ้ก่อน
สดไม่ได้เลย
เธอเราก็ยังไม่ได้ส่งเรื่อง
เอาเฮ้ยอ๋อโอ้โหตักเข้าปากเองเลยด้วย
หืม
อร่อยกว่านามิ
ตักได้ตักเข้าปากได้
จะเป็นมาทำความสะอาดบ้านวันอาทิตย์
หืม
เขาตักเข้าปากเป็น
เออ
จะได้ไปแบบสบายๆเลย
น้องบุ ราดหน้าก็มีผัดไทยก็มี
รอบรอบนี้ รอบนี้วันอาทิตย์เออรอบนี้ชัวร์
เอาปะ ราดหน้าก็มีผัดไทยก็มี
หน้าหน้าชัวร์
ราดหน้าข้าวมะเขือ
ไปวันเสาร์ ไปวันศุกร์
ไปวันศุกร์
อร่อยไหม
ไทยดีกว่า
เดี๋ยวแม่รอแม่
งั้นวันหน้ามี
ผัดไทยไหม
แรง
ยากินข้าว
พ่อผัดไทยเหมือนกันใช่ไหม
คนละครึ่ง
มันเป็นวุ้นเส้นกับอะไรวะ
เส้นนะ
กับเส้นจันทร์
อืม
ชอบวุ้นเส้นเส้นเส้นเล็ก
เลือกเอา
ดูก่อน
ไม่ไม่ใช่เส้นจันทร์เส้นเล็กพูดผิด
เส้นเล็กเอาเส้นเล็กเอาเป็นเส้น
ก็ ก็ซื้อแล้ว
เส้น
อะไรก็ได้นั่นแหละ
นะ
เส้นก็อร่อย
อืม ซื้อไม่
ก็น่ากินหรอ
เอาเหรอนี่ค่ะแก่แล้ว
ก็จะหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวใส่ถุงไว้ให้เก่า
อืมแม่ชอบเนี่ยเหรอเขาสั่งมาถุงนึง
ตักเส้นขึ้นไปด้วยดิลูก อมแต่ซ่อมเปล่า
<laughs> เอาเหี้ย
ปวดหัวว่ะเป็นนามิอ่ะ
โอเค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 
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะลุกอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วทวดเอา bye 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 bye
เอาบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
bye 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 ทวดนี่ bye bye ทวดไปแล้ว
นี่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 
เรียกหาคนช่วยเหลือแม่
ไม่เอาแล้วไม่ไม่ชวนไม่ควรแล้วไม่ควรไม่ควร
เออ
อึขี้เปล่า
โอ้หน้าแดง
อึขี้เปล่า
ใครขับมอไซค์วะ
ไปไปไปได้หาลูกก่อน
เอ
เออช่วยหน่อย
ไปเข้า
อ
อ่ะโอเคโอเคโอเคนี่นี่ดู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 ใส่หน้ากาก
เออช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ใส่หน้ากากด้วย ทีน่ามาทำอะไรทำกับข้าวไง
กินข้าวไปลูกไปกินข้าวไปกินข้าว
อ่าให้มันดูการ์ตูน
เออ เออเออ
แล้วไปแล้วทวดไปแล้ว
บ๊ายบาย
ให้มันดูการ์ตูนมันนั่งกินข้าว
มันจะดูแต่การ์ตูนแล้วมันไม่กินข้าว
ฮะ
บ๊ายบายบายก่อน
ทวด
รอป้อนมันก็กิน
บ๊ายบายดิ
บ๊ายบายทวดดิ
บ๊ายบายเดี๋ยวทวดไปกลับนะ
เออเบ๊
บ๊ายบายแล้วบ๊ายบายช่วยก่อน
ไม่รู้เรื่องแล้ว
มีหน้าเดียว ไก่แจ๋วอะมีหน้าเดียว